ที่บริเวณกำแพงรอบโบสถ์ของวัดไทรงามสงขลาเนี่ยถ้าแล่มาจากภายนอกก็คงจะคิดว่าเป็นกำแพงโบสถ์ธรรมดา
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในกำแพงโดยรอบทางวัดเขาได้ทำช่องไว้สำหรับบรรจุอัฐิโดยรอบทางเสดานชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าทาวน์เฮาส์รั้วโบสถ์นี่
โอ้ยยะ
อินเทรนด์นัดคิดว่า
แรงสนายโยเลย
มีทาวน์เฮาส์กันโดยพอเผาศพเสร็จเนี่ยอัฐิบางส่วนที่ลูกหลานเขาประสงค์เก็บไว้หลังจากลอยอังคารแล้วเนี่ยก็จะเอาคือดำมาฝากไว้ที่นี่เพราะว่าอยากให้บรรพบุรุษเนี่ยอยู่ใกล้กับวัด
อืม ค่ะ
ได้ยินเสียงพระสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนั่นเองค่ะ
ซึ่งเท้าเขารัวโบนนะคะทางวัดเขาก็ให้โยฟรีไม่คิดค่าเช่าไปไหมน้องด้า
โอ้ อย่าแกกว่าหรอวะ
เยอะเยอะฟรีแล้วนะ <laughs> และแต่ญาติโยมเลยนะคะจะรวมทำบุญค่ะโดยเขาทำเป็นช่องวายนะด้านในรั้วโบสถ์ทางเซดานค่ะญาติโยมเนี่ยก็สามารถนำอัฐิบรรจุโกศแล้วก็มาแจ้งกับทางวัดได้เลยแล้วก็คอยนำแผ่นหินอ่อนแกะเชื่อผู้ตายเนี่ยมาปิดทับช่องนะคะ
อืม
ซึ่งช่วงวันศาสตร์เดือน10ทางวัดค่ะก็จะเปิดประตูรั้วโบสถ์ให้ลูกหลานเนี่ยเข้าไปวางเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็ได้กราบไหว้บรรพบุรุษด้วยนะคะสำหรับช่องบรรจุอัฐิหรือที่เราเรียกกันว่าเท้าเฮารั้วโบสถ์ค่ะขณะนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเหลือไม่มากแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
หากญาติโยมต้องการจะนำอัฐิมาไหว้ที่วัดนะคะทางวัดก็ให้โยฟรีไม่คิดค่าเช่านะแล้วแต่ญาติโยมเนี่ยจะรวมทำบุญนะคะนี่ใครไม่รู้
ค่ะ อืม
ไม่ต้องดาวไม่ต้องโพสไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องมีคนประค้ำประกัน
จ่ายแล้วใครอยากโยฟรีไปได้ <laughs> แต่เราขอฝากไว้ก่อนนะยังไม่ถึงเวลา
ค่ะ